สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกลำดวนมาแนะนำนะคะ วันนี้ใช้ริบบิ้นตาละครังนะคะ ใช้2สีนะคะ สีเหลืองกับสีขาวค่ะ ใช้ดีนะคะ ไม่แตกราคาประหยัดม้วนละ15 บาทนะคะ วันนี้นะคะ แม่เหมียวใช้สีเหลือง2เส้น สีขาว2เส้นค่ะ ตัดให้เป็นปากฉลามอย่างนี้นะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่ 25 เซนติเมตรค่ะ พอตัดได้แล้วนะคะ ก็เรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกัน แล้วก็พับจากปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่แม่เหมียวพับนะคะ9 เซนติเมตรครึ่งค่ะ จับเส้นที่1เป็นฐานค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่1ลงไปค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอนะคะ เส้นต่อมานะคะ เส้นที่3ค่ะ เราจับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่2ลงไปค่ะ เส้นต่อมานะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ สอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นที่1มา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนเราพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายนะคะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือนะคะ สอดผ่านมานะคะ ทางขวามือค่ะ สอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ หลังจากนั้นเราก็พลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือ พับมานะคะ สอดมาทางซ้าย ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างเราสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วเราก็จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ พาดเฉียงลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมานะคะก็คือเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะพาดเฉียงลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็เป็นเส้นนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นนะคะพาดเฉียงลงมาด้านล่าง จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราก็จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นนะคะ เข้าไปด้านในนะคะหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานใต้ล่างเส้นสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นสีขาวนะไอ้เส้นสีเหลืองนะคะ เอาเส้นนี้หลบมา เราก็จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางด้านในนะคะ เนี่ยนะคะ เสร็จแล้วสอดลงไปที่ใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเป็นเส้นสีขาวนะคะ เอาสีเหลืองหลบมาค่ะ เราจับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นพับกลับลงมานะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานใต้ล่างเส้นสีเหลืองนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ พับกลับลงมาด้านล่าง บิดปลายริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ตกแต่งให้สวยงามก่อนนะคะ ก่อนที่จะพลิกด้านหลังไปสอดเก็บตามลายเส้นค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางขวามือสอดไปทางซ้าย ริบบิ้นนะคะจากข้างล่างเราสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะจากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ฝากช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าสวัสดีค่ะ